เอาอะ
ครับมาเด้อพี่น้องเด้อเสร็จแล้วก็ต้องมากินครับข้าวเหนียว นี่ครับปลาสลิดปลาทูหนังงอพี่น้องเอ้ยลาบหัวครับนี่ครับ เส้นขนมจีน นี่เนี่ยแห้งนะครับเด้อนี่น้ำจิ้มรสเด็ดของแม่บ้านนะครับเด้อ นี่ครับ นี่แหนมหมูพี่น้องครับนี่แหละมาเอาไปกินเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นี่ครับน้ำจิ้มถ้วยเบ้อเร่อเลยพี่น้อง <laughs> สลัดเยอะๆพี่น้องคนละมาเป็นสวนเลยพี่น้องเอ้ย มาครับลงมือเลย ไหวหลับ พี่น้อง ตามตาพี่น้องบ่ นี่ได้เห็นแล้วกับเขาเลยพี่น้องแล้ว
มาเด้อมาเด้อ น้องอยู่ดอก ก็ไม่เห็น
มียูทูบเบอร์มาเยี่ยมด้วย
แน่
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู อืม หลับแป๊บ
อุ้ย
Mamie, je t'allais partout. Après, où ici?
ใส่ปลากลางใส่ปลากลาง
เขาบอกหยังบอกล่ะมันพี่น้องคนมาเบิ่ง มาเลยพี่น้องเด้อแซ่บๆน้ำกันครับ
Et puis mamie, beaucoup, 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 beaucoup.
พี่น้องลูกโดดหรือว่ามันลูกวานเด้อ ขั่วก็ได้เลย ขั่วไหม ลาบ กินสุกไหม กินสุกไหม
ไม่ กินดิบไม่แหละ
คุยได้เด้อ <laughs> คุยได้เด้อ
มาค่ะมามากินข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้มากินข้าวกับพ่อใหญ่สีนะคะวันนี้เนาะ
น้องขวัญนะครับน้องขวัญไทยสบายดีนะครับเด้อเพิ่นมาเล่นน้ำครับเนาะ ยูทูบเบอร์
มาค่ะ
เสาร์อาทิตย์ กันพี่แยนพ่อใหญ่อยู่คือไล่กลับไปในห้องมิจิลี
ดีละ นี่ก็
เสาดูเสาดูเสาดูว่า
แล้วแกยังยังไม่ปิดใช่ไหม
ยัง
มาเด้อพี่น้องเด้อกินไข่ซีอิ่มหรอกจักจังไหนบุ แต่ถามที่ยังบ่เรียบร้อยอยู่เวที
เดี๋ยวก็วิ่งมา น้ำเดี๋ยวมันก็วิ่งมา
สวัสดีค่ะ
เออ มาเลยครับเด้อมากินน้ำกันครับมื้อนี้ กินข้าวและครอบครัวเลยครับเด้อโอ้สวยเฮียสิเฮียดีเลย
หูอยู่นะหูหนูอยู่นิดนิด
ระวังลูกระวัง
นี่ อีกแล้วเหรอว่าจะต่อไหวไหมล่ะ
ข้าวจะหมดเลย
สวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่ลิบเนี่ย
กินข้าว
มากินอะไรนะ
กิน
กินอะไร
แซนกินแซนกินข้าวกินปลา
กินเค้ก เออครับนี่ครับนี่มือมือนี่มียูทูบเบอร์นะครับเด้อน้องขวัญไทยสบายดีนะครับเด้อเปิดมาเล่นน้ำครับนี่ครับ
สวัสดีค่ะไทยสบายดีค่ะ
ฝากกันเลย
วันนี้มากินข้าวกับพ่อใหญ่นะคะ มาทำธุระก็เลยแวะมา มาหาแกนะคะ
มาเลยครับเด้อกับข้าวเยอะแยะเลยครับเนาะนี่ครับ ทำต้อนรับยูทูบเบอร์นะครับเนาะนี่มีลาบวัว ทอดปลาทูหน้างอทอดปลาสลิดนะครับเด้อ น้ำพริกสูตรแม่บ้านประจำบ้านนะครับเด้อแซ่บๆขนมจีน
ออกไปแล้วมันก่อนเชียว
ผักเยอะๆพี่น้อง แหนม มาเลยครับเด้อมาแซ่บๆเหมือนกัน
น้ำจิ้มของอ่าพี่สุพีนะอร่อยอร่อยสูตรเนี้ยค่ะ
สามารถ
นัวมาก น้ำจิ้มกับอ่าปลาทูเนาะ
พี่เนี่ยแซ่บไหม
อุ้ยแซ่บแซ่บมากมาก
แซ่บ
อืม
มีนี่ด้วยหมู เนื้อแดดเดียวค่ะอร่อยอร่อยพี่สุพีทำอร่อยมากเลยค่ะ
มาเลยครับแล้ว ข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้องเอ้ย
ไม่เอาแล้วเหรอ
ยิ้มมาเลย
หือ
ให้ตาตามันกินให้ หลาบไม่ต้องกวนแล้วลูกเด้อ โอเค วิวเนาะ
Oui, papi.
นี่ครับข้าวข้าวเที่ยงเนาะครับเนาะตอนนี้กี่โมงแล้ว
โอ้ยบ่ายสามแล้ว
บ่าย บ่ายสามเลยพี่น้องบ่ายข้าวเที่ยง
ไปเที่ยง
วันหยุด กินคิ้วๆนะครับ แล้วย้ำไหนก็กินย้ำนั่นแหละพี่น้องเลย ฝากกันเลยครับเด้อ ฝากบ้านหน่อยๆพี่ซีน้ำได้เลยครับเด้อกับไทยสบายดีนะครับเด้อ คนมาเล่นน้ำครับเป็น เป็นเกียรติและมาเล่นน้ำ
เป็นเกียรติเลย
จะมาคิด <laughs> กินข้าวอาหารบ้านๆฮอนนะครับเนาะ
มีดีด้วยนะเนี่ยลาบเนี่ยอะไรนะเขาเรียกก้อยนะเนี่ย
เออก้อยเหนียวลาบเหนียว
ก้อยเหนียว
แซ่บหลายครับ
แซ่บแซ่บ
ใช่ไหมฟิลิป
อืม ฟิลิปกินไหมก้อยอ่ะ อืมกินเป็นบอก
หรือว่าเป็น
อืม
นี่ครับคำนี้เลยพี่น้องเลยข้าวเหนียวฮ้อน ครับมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเลยครับเด้อกดกระดิ่ง <laughs> และแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไปหาพี่น้องนะครับเด้อฝากกันนะครับเด้อฝากดูให้พี่ยีซีน้ำในเด้อกับน้องขวัญไทยสบายดีนะครับเด้อหาคลิปเด้งไปหาพี่น้องเนาะ อืม ตัวคือปั้นใหญ่แล้ว
เอานี่ออก เอาไว้วางไว้ตรงนี้
ครับ นี่เป็นน้ำแซ่บๆพี่น้องเอ้ย ปลาสลิด
ปลาสลิดไข่ด้วยนะ
ปลาทูหน้างอไข่เต็มทางมาไข่เต็มท้องพี่น้อง <laughs> ปลาสลิดนะครับเนาะลาบ ทอดเนี่ยครับน้องขวัญถึงทอดเนี่ยไหมล่ะ
ถึง
อืมกรอบ ทอดสุกครับ ยูทูบเบอร์พูดพูดใหม่
อืม
คือกันบอกพี่น้องร้านกับตา อ้วนจังจิ๊บ
เลขสิบ เลขสิบเอ็ด
อืม
Papi, de besos. Sos no pasasa.
วันนี้มากินข้าวไก่นะคะเนี่ยนั่งรถไฟมา เกือบชั่วโมงนะคะเนี่ยมาบ้านพ่อใหญ่ซีเนี่ย นานมากนั่งรถไฟมานะคะวันนี้นะ
Agu.
มาเที่ยวไกลเลย เป็นเกียรติเป็นแขกรับเชิญ
อืม
เขาทำกับข้าวนะคะเชิญมากินข้าวที่บ้านนะคะ ทำกับข้าวหลายอย่างเลยนะมีทั้งปลาทูนะคะปลาสลิดแล้วก็ก้อยเนื้อนะคะหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวนะคะแล้วก็ขนมจีนนะคะ ที่ชอบที่สุดเลยก็คือน้ำจิ้มนะคะของพี่สุพีนะคะทำอร่อยมาก เขามีสูตรนะคะง่ายๆนะคะ
เข้มข้น
เข้มข้นมาก
แซ่บไหมครับ
Kapi.
แซ่บครับอุ้ย <laughs> ทั้งไทยทั้งทั้งไทยทั้งลาวทั้งฝรั่งพี่น้องเลย
พูดได้หลายภาษาเนาะ
จังน้อยก็มัดจังน้อยก็ไอ้ อะไรนะครับ
Mami, mami, we, we do know.
เอาไว้ ซัก
Tu peux pas anglais ou pas?
Huh?
Anglais? Non? Pas encore.
ลองว่าภาษาแขกนะต้องก่อน
อืม
ว่าภาษาแขก
เขาก็แขก
อืม
มันปลอม
แขกเหรอ
อืม
เขาแขกเขาว่าอะไรนะบุ๋งชูอ่ะกำมองดี
อ่า
สลามอะลัยกุมเหรอใช่ไหม อ่า
<laughs> นี่เราเขา
Alice.
เรียกอะไร
สวัสดีกว่ามองจู
Salam alaikum.
อะลัยกุมสลามเดี๋ยว
อืม มองเคดีกว่ามองเค
สิมัชลาสิกัวมัชลา
Mashallah.
ไว้สิกัว จะดีจะดีเรียกป้าป้าตัวมัชลา
Euh, Mashallah, c'est Abbès.
No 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 no
Si c'est Abbès.
อาเบสอย่าง
C'est Abbès, c'est Abbès.
โอ้
Voilà.
ปักลงเลยไหม
Abadon.
อิ่มไม่อิ่มดูนะคะ
อืม
I Abbès.
อื
C I D
ม
จกข้าวเหนียวจะหมดกล่องแล้วคะเนี่ย
Abdullah.
ตัวเล็ก
อิ่มเลย
ตัวเล็กก็กินข้าวเหนียวเก่งมาก
อืม
อย่ามาพี่
กินผสมผสานนะคะเนี่ยกินขนมจีนนะคะกินขนมเส้นเนาะ
ขนมจีน
อ่า
กับซอสอะไรนะซอสมายองเนสเหรอ
เออมันไม่ข้าวเหนียว
อืม แล้วก็ข้าวเหนียวจ้ำอีกโอ้โหกินได้แบบผสมผสานมาก
Dolo.
อืมมีโดโลด้วย มาเด้อครับเด้อแซ่บๆเหมือนกันพี่ซีบ่เลยรอครับข้าวเหนียวอัดเอาอัดเอาแน่นตึ๊บได้ไปลองยิ้มกับมอง <laughs> บ่บ่รอซาพี่น้อง กันได้ห่างแล้วยิงอย่างเดียวพี่น้องเด้
Come for Yeah.
แซ่บคือเก่าพี่น้อง วันหยุดครับแซ่บคือเก่า
ปลาทูนั่งงอคอหักแต่หัวหายนะคะ
แต่เราทอดอยู่ร้านมันไม่มันไม่ขาดอย่างนี้เลยเนาะพี่เนาะเอาทอดไฟอ่อน
ไฟอ่อน
อันนี้ไฟมันแรงมันเลยทอด
ไฟแรง
พี่สุพีก็นั่งอยู่นะคะข้างๆนะคะ ไม่ออกกล้องนะคะพี่สุพีนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวจะต้องให้พ่อใหญ่เอาพี่สุพีออกกล้องบ่อยๆนะคะ
Bye bye.
สวัสดีพี่น้องหน่อยเร็ว
โอ้ย
สวัสดีพี่น้องหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
อันนี้นี่ครับแม่บ้านเพิ่นครับเพิ่นบ่อยากออกกล้องเพิ่นย่าน
มาเด้อกินข้าวค่ะมาเด้
อันนี้นะคะผู้อยู่เบื้องหลังของพ่อใหญ่สี่นะคะนี่นะคะแอดมินนะคะ
อ
เอ้ยครับ
อืม
โดยประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ครับ หลังจาก กินสักพักแล้วครับเนาะก็อิ่มแล้วนะครับเนาะโอ้ยกับข้าวเยอะแยะเลยครับเด้อ มากินน้ำกันเลยครับเด้อ ครับสูตรแม่บ้านน้ำจิ้มแซ่บ
อ่ะแซ่บแซ่บน้ำจิ้ม
ๆนี่ครับไทย
นัวมาก
ใส่
สบายดีครับนี่
เอาไปใส่
เห็นไหมครับ <laughs>
มาค่ะ
นี่ครับแม่บ้านครับ นี่ครับ
Oui, papi.
มาค่ะมาค่ะมากินข้าวเลย
มากินข้าวน้ำกันเด้อครับ
Iki Hussein.
นี่ก็หลานซ้ายนะครับเนาะเห็นว่าคือกับพ่อใหญ่ซีบ่ครับ
อืมนี่ข้าวเส้น
คือกันไหม <laughs> นี่ครับ ครับคลิปนี้พ่อใหญ่ซีก็จะฝากไว้ภาพสวยๆงามๆนะครับไทยสบายดีกับแม่บ้านนะครับ เด้อนี่ครับ มักก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ เด้อกดกระดิ่งนะครับเด้อ
Musée Balancé.
อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้พ่อสีด้วยนะคะเอ้ยพ่อใหญ่สีนะคะ
ครับขอบคุณเลย ขอบคุณหลายๆครับ เจอกันคลิปหน้าครับ และคลิปต่อๆไปนะครับ เด้อบ๊ายบาย
Bye bye.